สวัสดีครับ วันนี้เรามาพบกันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ก็จะพาไปดูวิธีการติดตั้งไม้เชิงชาย โดยใช้ไม้เชอร่าหรือผลิตภัณฑ์ของ SCG เป็นผลิตภัณฑ์ที่ทดแทนไม้มีความคงทนสูง ไม่บิดงอ ไม่หดตัว เหมือนกับไม้ธรรมชาติหรือไม้สังเคราะห์อย่างอื่น เวลาติดตั้งออกมาแล้วงานสวยงามตรงได้แนว คือสามารถใช้ในส่วนของปิดเชิงชายหรือปั้นลม เวลาติดตั้งก็รวดเร็วเทียบเท่ากับไม้ธรรมชาตินะครับ ทีนี้เราก็จะไปดูวิธีการติดตั้งว่าเขามีเทคนิคในการติดตั้งกันอย่างไรงานถึงจะได้ออกมาเร็ว งานถึงจะได้ออกมาสวย เราก็จะไปดูกันเลยนะครับ วิธีของการติดตั้งเราก็สามารถที่จะทำได้ 2 แบบด้วยกัน แบบที่ 1 เราก็จะใช้ไม้หน้า 3ทำการตัดเป็นท่อนสอดเข้าไปในเหล็กจันทันที่ยื่นลงมา แล้วก็ใช้สกรูเกลียวปลายสว่านทำการเจาะยึดเอาไว้ เพื่อให้ได้ระดับแนวเดียวกัน ถึงจะสามารถทำการติดไม้เชิงชายเข้าไปได้ ส่วนแบบที่2นะครับที่เราจะทำการติดตั้งในวันนี้ เราก็จะใช้เหล็กฉาก การที่จะติดเหล็กฉากเข้าไปเราก็จะทำการทิ้งดิ่งลงมาให้ได้ระดับแนวก่อนหลังจากนั้นก็ติดเหล็กฉากเข้าไป การติดเหล็กฉากเราจะทำการติด2ตัวแรกก่อนคือหัวกับท้าย หลังจากนั้นก็จะดึงเชือกให้เขาได้อยู่ในระดับแนวเดียวกันคือฉากบนกับฉากล่าง เมื่อเราทำการดึงเชือกเสร็จเราก็จะติดเหล็กฉากเข้ากับเหล็กจันทันทุกตัวเลยนะครับ สำหรับเหล็กฉากสำเร็จรูปเขาก็มีขายนะครับ เราสามารถที่ซื้อนำมา แล้วก็ใช้สกรูเกลียวปลายสว่านจ่อยึดเข้ากับเหล็กจันทันได้ แต่สำหรับช่างสวัสดิ์ของเราบอกว่าใช้อุปกรณ์เศษที่มีอยู่ให้เกิดประโยชน์ก็คือเหล็กซีที่นำมาทำโครงหลังคาตัวนี้แหละครับ ถ้าเราจะนำไปทิ้งหรือขายเป็นเศษเหล็กก็ไม่เกิดประโยชน์ จึงนำมาทำการตัดช่วงละ 10 เซนแล้วก็นำมาใช้แทนเหล็กฉาก หลังจากนั้นเราก็จะทาสีกันสนิมเข้าไป เพราะว่าตัวนี้จะถูกความชื้นนะครับ แล้วก็ทำให้เกิดสนิม ถ้าเราไม่ทาสีกันสนิมเข้าไป อายุการใช้งานก็จะได้น้อยหรือว่าสั้นลงนะครับ ครับเมื่อเราทำการติดเหล็กฉากหมดทุกตัวนะครับ ทีนี้เราก็จะยิงแผ่นไม้เชิงชาย ก็คือเราจะใช้แผ่นแรกก็คือขนาด 8 นิ้ว ความยาวอยู่ที่ประมาณ 4 เมตร ความหนาอยู่ที่ประมาณ 16 มิลลิเมตรนะครับ ปกติแล้วถ้าติดไม้เชิงชาย ลักษณะ 2 ชั้นก็จะใช้ 8 นิ้วกับ 6 นิ้ว เมื่อเราติดแผ่นที่ 1 คือ 8 นิ้ว เราก็จะปล่อยเหลือไว้อยู่ประมาณ 5 นิ้ว แล้วก็ติดแผ่นที่ 2 6 นิ้ว คือลักษณะนี้เขาจะเรียกว่าเป็น 2 in 1 นะครับ ส่วนสกรูที่เรานำมาใช้ยิงก็คือขนาด 28.5 มิลลิเมตรปีกผีเสื้อนะครับ เพื่อความแข็งแรง ส่วนสำหรับงานของช่างสวัสดิ์ของเรานะครับ แกจะไม่ใช้ 8 นิ้วกับ 6 นิ้ว แกจะใช้ 8 นิ้วกับ 4 นิ้ว เป็นลักษณะคือแผ่นบนเขาจะเรียกว่าบัวบนก็ได้นะครับ เมื่อเราทำการติดแผ่นแรก แผ่นที่ 2 เราก็จะต้องหาแนวซะก่อนโดยการตีเส้นเอาไว้ หลังจากนั้นเราก็จะติดแผ่น 2 คือแผ่นบนหรือบัวบนนะครับ ติดตามเส้นที่เราหาแนวเอาไว้ เพื่องานจะได้ออกมาดูดี แล้วก็เป็นแนวเดียวกันงานก็จะสวยนะครับ ส่วนสำหรับงานด้านเข้ามุมตัวนี้นะครับ เราก็จะต้องตัด 45 องศา เพื่อให้งานออกมาดูดีนิดนึงนะครับ ส่วนการตัดไม้เชิงชายตัวนี้เราก็จะใช้ลูกหมูขนาด 4 นิ้วในการตัด ตัวนี้เราก็จะใช้ลูกหมูขนาด 4 นิ้วในการตัด ส่วนการตัด 45 องศา เราถึงจะใช้เลื่อยวงเดือนในการตัด เพราะว่าเลื่อยวงเดือนก็จะสามารถปรับองศาหรือว่าปรับ 45 องศาได้นะครับ เวลาเราตัดมันก็จะง่าย แล้วก็งานก็จะออกมาเร็วด้วยนะครับ ครับเมื่อเราทำการตัดเสร็จนะครับ ก็นำขึ้นไปทำการติดตั้งตามขนาดที่เราวัดหรือตัดเอาไว้ เป็นลักษณะของการเข้ามุมเสร็จก็ทำการยึดสกรูเกลียวปลายสว่านเข้าไป ส่วนช่างผู้ดำเนินการของเราก็คือช่างสวัสดิ์ช่างเอี่ยว พร้อมกับผู้ช่วยอีกน้องเจนอีกคนหนึ่งนะครับ ไม่ว่าจะเป็นงานโครงหลังคางานมุงกระเบื้องฝ้ารอบนอก ต้องยกให้ช่างสวัสดิ์เลยนะครับ เป็นผู้ที่มีประสบการณ์อีกคนก็ว่าได้นะครับ ส่วนของการติดตั้งเราก็จะไล่ติดไปจนกว่าจะรอบบ้าน จนกว่างานจะแล้วเสร็จ เราก็จะยกตัวอย่างมาให้ดูเป็นบางช่วงบางตอนเท่านั้น บางทีก็อาจจะขาดช่วงขาดตอนไม่ต่อเนื่องบ้างนะครับ เมื่อเราทำการไล่ติดรอบบ้านเกือบจะแล้วเสร็จนะครับ ตัวนี้เราก็ทำการไล่ติดแผ่นแรกแผ่น 2 ก็จะไล่ติดตามอีกทีหลังนะครับ ส่วนรอยต่อการเข้ามุม 45 องศาพวกนี้นะครับ เราก็จะต้องเก็บรายละเอียดอีกทีหนึ่ง เมื่อเราทำการติดเสร็จทีนี้นะครับ ต่อไปก็จะเป็นหน้าที่ของช่างสีเข้ามาดำเนินการต่อ ก็ไล่โป๊หัวน็อตเก็บรายละเอียดนะครับ ยิงซิลิโคนรอยต่อ แล้วก็ทำการขัด เวลาทาสีออกมาก็จะกลมกลืนเป็นลักษณะของเนื้อเดียวกันงานก็จะได้ออกมาดูดีแล้วก็สวยด้วยนะครับ เป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ ผลงานของช่างสวัสดิ์ของเรานะครับ การติดไม้เชิงชายแบบ 2 ชั้น ไม่ว่าจะเป็นงานโครงหลังคางานมุงกระเบื้องหรือฝ้ารอบนอกนะครับ ถ้าใครสนใจที่อยากจะใช้บริการของช่างสวัสดิ์ก็ได้นะครับ ติดต่อได้เลยนะครับ ทางช่องของสุวัฒน์คนมีไฟนะครับสำหรับวันนี้คลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ